ฉันชื่อฮันจิ เป็นผู้มาต้อนรับแขกที่อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาค่ะ มามาเชิญมาพักดื่มชาที่นี่กันก่อนสิคะ แถมแขกที่ล่วงหน้ามาก่อนก็เข้ากับเราได้ดีเลยล่ะ ตอนนี้สีปักกันเลยล่ะค่ะ จริงไหมจ๊ะนิโคโลคุง
ผู้การไม่ต้องห่วงผมเรียกปีศาจพวกนี้เลยครับ
พูดอะไรออกมานะนิโคโลคุ
ผู้การ
ง
ฉันไม่มีอารมณ์มาเล่นละครลิงของเธอหรอกนะ
นิโคโล ฟังให้ดีนะเว้ยไอ้พวกปีศาจมาเลยไม่ฟังพวกเลือดโสโครกให้เสนียดหูลับไม่ร่วมวงกินฉี่หมูเน่าๆกับพวกโสโครกอย่างพวกแกหรอกนะ
ฮะ ฮะ จะดีเหรอพี่พูดจาบ้าหมาแบบนั้นนะไม่เห็นไททันที่ยืนหัวโดอยู่ข้างหลังเหรอคะ
อุ้ย มายืนยิงฟันอยู่ได้ เห็นว่าจะยอมสยบกับพลังของปีศาจหรือไงวะนัดนี้แทนคำท้าทายจากมาเลยวะ
ผู้การ
ทำอะไรของแกน่ะเยเลน่า
ทิ้งอาวุธซะ
ผู้ผู้ผู้แก ทำตามที่บอกซะ
คุณฮันจิเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญค่ะ เรามาดื่มชากันเถอะค่ะ
โอ้โห
อยากเจอคุณมาตลอดเลยนะ เอเรน
ภาพพิภพไททันซีซั่นสี่ part หนึ่ง
นั่นคือส่วนของกองทัพบกค่ะยังมีเรือรบอีก ยี่สิบเอ็ด ลำโดยแบ่งเป็นสามกองเรือความก้าวหน้าของอาวุธใหม่ๆเองก็น่าทึ่งเช่นกันยังมุ่งเน้นไปที่กองกำลังทางอากาศอีกด้วย
ทางอากาศเหรอ
อย่าตกใจออกนอกหน้ามันดูถูกเราอยู่นะ
รู้อยู่แล้วนะ
พูดง่ายๆก็คือเป็นยุทโธปกรณ์เคลื่อนที่ที่ทำให้ศัตรูลำเลียงพลมาจากบนฟ้าได้ครับ
จากบนฟ้าเหรอ
นี่
พวกท่านชาวมาเลมีพลังอำนาจมากมายขนาดนั้นแท้ๆแล้วเหตุผลที่หยุดการรุกรานมาตลอดหนึ่งปีนี้คืออะไรกัน
เหตุผลหลักๆมีด้วยกันสองข้อ ข้อแรกคือ พวกไททันวิปริตที่เคยนำมาปล่อยบนเกาะ แม้จะใช้อาวุธที่ล้ำสมัย ก็ยังเป็นอุปสรรคต่อการยกพลขึ้นบกอยู่ดี แม้เป็นแผนการที่ชาวมาเลทำเพื่อกักขังชาวเอลเดีย แต่กลับกันมันก็เป็นสิ่งที่คอยปกป้องชาวเอลเดียจากการรุกรานของกองทัพ
ก็คงงั้น น่าหัวเราะพวกมันชะมัด
แต่ว่าเกือบจะรุ่งสางแล้วแท้ๆ พวกไททันก็น่าจะกลับมาเคลื่อนไหวได้อีกจริงไหมคะ การที่ตอนนี้พวกเรามานั่งจิบชากันอย่างสบายใจนอกกำแพงแบบนี้ได้
ไปแล้ววิ่งรับ
แสดงว่าไททันบนเกาะถูกกำจัดไปหมดแล้ว อย่างนั้นสิคะ
ถ้างั้นแล้วจะทำไม
ไม่มารับ
จะเอาไปรายงานมาเลยหรือไง
ไม่ค่ะ วิเศษมากเลยต่างหาก เกินคาดเลยล่ะ
แล้วเหตุผลข้อที่สองล่ะ
ตอนนี้มาเลกำลังทำสงครามกับหลายประเทศอยู่
ทำก็จะไม่มีแรง
จึงไม่มีเวลามาสนใจกับเกาะพาราดีค่ะ พวกคุณเล่นเอาชนะหน่วยนักรบที่มาเลภาคภูมิใจได้ แถมยังชิงอาวุธหลักอย่างไททันมาหืบมากับไททันหญิงไปได้อีกด้วย เพราะมา
เออพูดด่าถ้าอะไรไม่เข้ามันก็เริ่มเป็นคนหน่อยหนึ่ง
เออมันก็ การอย่างนี้มึงจะไปเอาที่ไหนมากิน
บอกมึงกินกินแล้วมึงไม่ทำมึงเอาที่ไหนมากินกูก็ไม่มีให้กินหรอก
เออใช่
จะที่ไหน
ตามเกาะบ้านป้าเพชร
ตัวเองวันล้างได้มันก็ไม่พอกินหรอก
เออก็ใช่สิมันโอ้
แล้วลูกมันมาอยู่เนี่ยมันเปลืองค่าขนม
เออใช่จริงแต่มันก็ต้องกินนะเนาะ
เออแต่ก่อนไม่อยู่พอกินเหลือ
เออ
นี่มันก็หาไม่พอแล้ว
เออ ได้ไงอ่ะ แหม มึงก็โตจนป่านนี้แล้วมีลูกมีเต้าไม่รักลูกไงถามมาสิ อืม ทำได้เออได้มากินกันไม่ใช่ไปให้คนอื่นเขากินกินกันแม่แม่ลูกๆเนี่ย
ลูกก็รักนะตีก็ไม่ได้
เออใครเขาก็ไม่ได้มาแย่งเรากิน
ตีลูกมันคืนนั้นลูกมันงอน จุกนมมันมันกัดขาดแล้วมันบอกมันดูดไม่ได้
เออ
มันก็ร้องมันก็งอแงอยู่งั้นกูซักกระขวบมันก็มองมันก็ว่าตีทำไม
เออ
บอกตีไม่ได้กูก็ไม่เลี้ยงหรอก